สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็ได้มาทำการสังเกต พฤติกรรมการเลือกตั้งของเอ่อ
ของประชาชนนะครับ
ประชาชนในชุมชนโชคสมานนะคะ เอ่อซึ่งวันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาเทศบาลคือวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าสาม ซึ่งพฤติกรรมทางการเมืองที่เราจะมาสังเกตนี้คือว่าประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเอ่อเลือกตั้งมีมีส่วนร่วมต่อพฤติกรรมต่อระบบการเมือง
มากน้อยแค่ไหนนะครับ
มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ่านี่นี่คือภาพที่
ดูอะไรนะคะคือภาพที่ได้เห็นนะคะของประชาชนที่เข้ามา
ของประชาชนที่ส่วนร่วมนะครับ
ส่วนร่วม แล้ววันนี้เออ ก็ดิฉันก็เป็นประชาชนในชุมชนโชคสมานห้าศูนย์หนึ่งก็จะมาทำการเลือกตั้งนะคะ
หนึ่งเขต ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปการทำการเลือกตั้งเราต้องมาตรวจสอบรายชื่อก่อนว่า รายชื่อเรามีอยู่นะเขตที่เราต้องการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเริ่มดูจากตรงนี้นะครับ อย่างที่คุณลุงท่านนี้เขาได้ตรวจสอบรายชื่อของเขานะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราทราบรายชื่อแล้วก็ตัวเลขของเราแล้วนะครับเราก็จะ ไปทำการ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันนะครับ นี่คือขั้นตอน ครับนี่คือขั้นตอนของการที่จะทำการเลือกตั้งนะครับ
สามวันนะคะ เขาเข้าไปถ่ายตอนที่บัตรใช่ไหม ไม่นี่ตรงนี้ดี
ต่อไปทางเจ้าที่เขาก็จะเขียนรายชื่อเพื่อที่จะเอาบัตรไปเลือกตั้งนะครับ
เป็นหัวเลย ในช่องนี้ แบบเป็นอะไรคะ
ยาด่วน
ห้าเก้า
ผมวด
บวรแก้วทอง ห้าเก้าเก้า
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้รับบัตรในการที่จะ กากบาทเลือกตั้งหมายเลขแล้วก็จะไปที่คูหานะครับ
เป็นเลยเป็นเลย เป็นตรงหัวไปเลยค่ะ เป็นสอง
เลือกเบอร์ที่เรา ต้องการนะครับ ในเมื่อเรากาบัตรเสร็จแล้วก็จะไปหยอดในตู้
เออ
ตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นในการทำการเลือกตั้งแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือสภาพทั้งหมดของ ของประชาชนที่มี ที่ที่มีพฤติกรรมผลต่อการเมืองในการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเออดูดูประชาชนคนอื่นๆว่าเขา เข้ามามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขายมากอยู่เลยดูเขาเดินขายของเดินมา ไม่ไม่สอสอตอนนี้
ครับ
บรรยากาศตอนนี้
นี่ก็คือสภาพบรรยากาศในในช่วงตอนเช้านะครับว่า
เครื่องดัง
จากสภาพในตอนเช้า
ไม่เห็นท่าน
อาจจะดูว่าประชาชน
เครื่องดัง
แค่ยังทยอยทยอยกันมานะครับ อาจจะยังไม่มากไม่มายแต่ก็ยังพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าประชาชนก็ยังมี ยังมีความสนใจในทางด้านการเมือง แล้วก็ยังมี ความมีพฤติกรรม ที่ยัง ที่ยังที่จะอ่า ที่ยังที่จะจะสนใจในด้านการเมือง มากขึ้นในการเลือกตั้งนะครับ
ขายให้หน่อย เดี๋ยวเราไปขายคูหาตรงนู้นเดี๋ยวเราไปขายคูหาตรงนู้นดีกว่าเนาะ
เยอย่าพูดดังมันออกในกล้อง
ถ่ายกันเอง
ไม่ไม่ ตัวอย่าง
นี่นะครับนี่คือตัวอย่างของ การที่ของใบการเลือกตั้งนะครับ
อธิบายด้วยว่ามีอย่างเช่นจารุวรรณมีเพื่อนเราอยู่ในหน่วยเลือกตั้งเนี้ย
ในเขตพื้นที่นี้นะครับในเขตสี่ ในเขตสี่หน่วยเลือกตั้งที่สาม สามสิบเจ็ดนี้นะครับ ก็จะมี เพื่อนของกลุ่มเราอยู่หน้าเขตตรงนี้ด้วยนะครับ คือนางสาวจารุวรรณนะครับ อย่างอย่างที่ได้เห็นได้เห็นในภาพไปแล้วนะครับ ว่าจารุวรรณได้ทำการเลือกตั้งไปแล้ว แต่เขาจะเลือกเบอร์ไหนนั้น ก็สุดแล้วแต่ความสนใจของเขานะครับ แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้รู้ว่าเพื่อนของเราก็ยังสนใจทางด้านการเมือง แล้วก็ยังมีพฤติกรรมต่อการเมืองในการที่จะมาเลือกตั้งด้วยนะครับ